และสำหรับ เรื่องสุดท้ายในซีรีส์นี้นะครับ จะเป็นเรื่องตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง เป็นเรื่องตัวแปรสุ่มต่อเนื่อง เรื่องตัวแปรสุ่มต่อเนื่องครับ เรื่องตัวแปรสุ่มต่อเนื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ที่มาแค่สูตรแล้วกัน ประกอบด้วย การแจกแจง แรงปกติ สูตรของมันคืออะไร เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งส่วน ด้วยความแปรปรวน รูทสองพาย e กำลังลบหนึ่งส่วนสอง x ลบ มิวคือค่าคาดหมายส่วนด้วย ความแปรปรวนนั่นเอง และก็อีกอย่างหนึ่งคือ การ แจกแจง ปกติ มาตรฐาน เอฟ แซด ให้เป็น Z แล้วกัน การแจกแจงของ Z เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองพาย e กำลังลบด้วย z กำลังสองส่วนสอง นะครับ นี่คือการแจกแจงตัวแปรสุ่ม ต่อเนื่องนะครับ และก็ มีข้อสังเกตอีกนิดหน่อยนะครับ ข้อสังเกต พื้นที่ใต้เส้นโค้งจะเป็นอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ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  พื้นที่ ใต้ เส้นโค้ง เท่ากับหนึ่ง และเรามาดูเรื่องการแจกแจงปกติของค่ามาตรฐานเป็นสูตรนี้นะครับ ซึ่ง ค่า z มันมาได้ยังไง ค่า z นะครับ มาจาก z i เท่ากับ x i ลบ ค่าคาดหมายส่วนด้วยความแปรปรวนนั่นเองนะครับ นี่เป็นสูตรของตัวนี้ z อันนี้เป็นเลขสองนะ นี่คือเลขสอง นี่เป็น z หนึ่งส่วนสองพาย e กำลังลบ z กำลังสองส่วนด้วยสอง ข้อสังเกตต่อไปครับผม มิว z เท่ากับศูนย์แล้วก็ซิกมา z เท่ากับศูนย์แล้วก็ ข้อต่อไปครับผม ความแปรปรวนของ z เท่ากับหนึ่ง ความแปรปรวนนะครับแล้วก็ ซิกมา z กำลังสอง เท่ากับ n นั่นเองครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับคือ การหาความน่าเป็นกับพื้นที่ใต้กราฟ เราให้มาสามกรณีนะครับปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็น A อันนี้เป็นค่า z นี่เป็นความน่าเป็นที่ z น้อยกว่าเท่ากับ A ถ้าเขาให้แบบนี้มา แล้วเขาให้ไอเนี้ยเป็น A ไอเนี้ยเป็น B อันนี้คือค่า z เหมือนเดิม P มันก็คือ z z มากกว่า A แต่น้อยกว่า B นั่นเอง แล้วก็สุดกรณีสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ B เนี่ยคือค่า z เหมือนเดิม อันนี้เป็น ความน่าเป็นที่ค่า z มากกว่าเท่ากับ b ก็จบสำหรับเรื่องการแจกแจงความน่าเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ จบซีรีส์ของการแจกแจงความน่าจะเป็นแล้วนะครับ